ประเพณีงามวัฒนธรรมหนึ่งล้านนาไทยอำเภอบ้านโฮ่งจัด
องค์การบริหารส่วนจังหวัดละปูนร่วมกับอำเภอบ้านโฮ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบ้านโฮ่ง ขอเจิญแอวงาน ประเพณีแห่แค่หลวงอำเภอบ้านโฮ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัฒนธรรมโบราณหนึ่งเดียวในล้านนา ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่ง ภายในงานท่านจะได้พบกับขบวนแห่แค่หลวงอันงดงาม พิธีถวายจุดไฟแค่หลวง การประกวดธิดาแค่หลวง การประกวดฮ้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ การฟ้อนเตียนปู่จาแค่หลวง กาดนัดสีเขียว Green Market นิทรรศการหน่วยงาน ซุ้มสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น ชมความน่าฮัก การเดินแบบผ้าไทยใส่ฮื้อม่วน กิจกรรมมัจฉากาชาด ลุ้นฮับรางวัลมากมาย พร้อมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมแห่งหลากหลาย บ่ดีลืมนะเจ้า หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้ง ประเพณีแห่แค่หลวงอำเภอบ้านโฮ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัฒนธรรมโบราณ หนึ่งเดียวในล้านนา เฮามีนัดกัน ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่ง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้อเจ้า
แอลกอฮอล์ปีนี้สัญญากันต่อแม่นวลละอออย่าลืมพบกัน แม่ดอกลำไย ใต้ร่มเงารักแสงจันทร์อย่าลืมสัญญาคำมั่นเรานัดพบกันแค่หลวง